แวะมาทักทายกัน ข้างบนนี้เป็นต้นไทรนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศต้นไทรเนี่ยต้นไทรอยู่ข้างบน แล้วก็มานั่ง มานั่งคุยกันตรงใต้ต้นไทร ในบรรยากาศที่ร่มรื่นนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้า เสียงเสียงนกจะ จะพูดแข่ง เสียงนกจะพูดแข่งกัน ฝั่งนี้แสงได้หรือเปล่าเนาะ ฝั่งนี้แสงได้ แสงได้ มานั่ง มานั่งอยู่ใต้ ใต้ต้นไทร ต้นใหญ่ ต้นใหญ่มากเลยอยู่ข้างบนนี่นะคะ อยู่ข้างบน ในบรรยากาศสดชื่น แสงไม่ได้ มาทักทายกันในยามเช้าๆแบบนี้นะคะ จะได้ หายคิดถึงกัน ก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคน แล้วก็แวะมาทักทายกันในยามเช้าๆแบบนี้ <laughs> นกพูดแข่ง <laughs> นกพูดแข่ง นกมันอยู่ มันอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นซุ้มของ ปู่พระพิฆเนศนะคะ ข้างหลังที่เคยมาถ่ายให้ดูนะคะ เป็น เป็นเรือนของปู่ ปู่พิฆเนศปู่ แห่งเรียกอะไรเทพ เทพแห่งความสำเร็จบันดาลความสำเร็จให้กับเรานะ อยู่ด้านหลัง เราก็มานั่งอยู่ใต้ต้นไทร บรรยากาศที่ร่มรื่นสดชื่นในยาม สายๆ เก้าโมงกว่านะคะ เก้าโมงกว่ายามสายๆ แล้วก็มา ทักทาย เพื่อนๆทุกคนให้หายคิดถึงกัน คิดถึงทุกวัน อยากมาคุยด้วยทุกวัน อยากแบบอยากมาไลฟ์สดแบบใต้ต้นไม้อย่างนี้ แต่ว่าโทรศัพท์ไลฟ์แล้ว เป็นยังไงก็ไม่รู้เสียงมันไม่ได้ยินเสียงนะคะ เสียงมันหาย ก็เลยมาอัดคลิปทักทายกันในยามเช้าๆ มาพามาชมบรรยากาศแบบนี้นะคะ เสียงนกร้องแข่งกับเรา มันนึกว่า มันนึกว่าแม่สายมานั่งคุย นั่งคุยกับมันหรือเปล่า มันก็เลย มาร้องใหญ่เลย มาร้องทักทาย ในยามเช้าๆ ในบรรยากาศแบบนี้ ก็ได้พอมาพูดคุย เป็นคนที่ชอบคุยเนาะ คุยได้ คุยได้ทั้งวัน ชอบคุยชอบทักทาย เป็นคน เรียกไง เป็นคนอัธยาศัยดี แต่ว่าถ้า ได้แบบว่าได้รู้จักก็จะรู้ว่าแม่สายเป็นคนที่ค่อนข้างจะ พูดเก่งถ้าไม่สนิทก็คือก็จะเงียบๆแต่ถ้าได้คุยก็คือคุยไม่หยุด <laughs> คุยคุยเก่งคุยเก่งมากๆ เพราะว่าชอบชอบคุยชอบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะคะ ก็ให้อยากให้ทุกคน ออกมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ เพราะว่าชอบชอบฟังนะคะชอบฟังเวลา เพื่อนๆออกมาพูดออกมาเล่า ประสบการณ์ ประสบการณ์ชีวิตประสบการณ์ ในการใช้ชีวิตในประจำวันหรือว่า เรื่องอาหารนี่ก็ชอบชอบกินเหมือนกันจึงได้แบบว่าจึงได้อ้วนนะคะ <laughs> หุ่นจะสมบูรณ์นิดนึงจะอ้วนจะอ้วนนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้ก็หันมาออกกำลังกายเหมือนกัน ไปติดตามชมได้นะคะในแม่สายแชนแนลนะคะเป็นเพจของแม่สายเองนะคะที่เปิดทำ คลิปทั่วไปแล้วก็ลงการออกกำลังกายด้วยนะคะ หุ่นอ้วนมาก แล้วก็ ก็คิดถึง <laughs> เราจะพูดคำไหนคือคิดถึงแล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ที่เข้ามา support แม่สายนะคะ ก็ ก็คิดถึงแล้วก็ขอบคุณขอบคุณทุกๆคนที่มาสนับสนุนแล้วก็ มาคอมเมนต์มากดไลค์มาทักทายกันในยามเช้าๆ วันไหนที่แม่สายโพสต์แคปชั่นที่ไม่ค่อยสบายใจนะคือก็ไม่สบายใจจริงๆก็คือไม่ไม่อยากออกมาพูดให้เพื่อนๆไม่สบายใจไปด้วยแล้วก็ โพสต์แคปชั่นไปเพื่อนๆก็ มาทักทายให้กำลังใจแบบว่าดีมากๆแล้วก็รู้สึกแบบปลื้มปลื้มมากๆในเพื่อนในแบบ เพื่อนโลกโซเชียลนะคะถึงเราไม่ได้เห็นหน้ากัน ก็เหมือนเห็นหน้ากันเพราะว่าเราเข้ามาทักทายกันในยามเช้าๆทุกวัน ก็รู้สึกดีใจที่ได้รู้จักเพื่อนๆทุกคนผ่านโซเชียล แบบนี้นะคะ มันเป็นมิตรที่หาซื้อ หาซื้อด้วยเงินไม่ได้นะคะมิตรมิตรแบบนี้มิตรที่ดีเข้ามาทักทายพูดคุย คือคอมเมนต์ในเชิงสร้างสรรค์ให้กำลังใจกันแบบเนี้ยคือเป็นอะไรที่เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ เขาบอกว่ามิตรที่ดีหาซื้อไม่ได้ แต่มิตรที่ทำร้ายก็ ไม่อยากไม่อยากเห็นเหมือนกันมิตรที่ไม่ดีก็คือยังไม่อยากเห็นเหมือนกันนะคะ เสียง เสียง <laughs> <laughs> มีป้า มีน้องทับทิมมาเรียกป้าป้าสายอยู่ข้างๆ ทับทิมมานี่แล้ว มานี่แล้วมา <laughs> มี ทับทิมแวะเข้ามาทักทายในยามเช้า เป็นเด็กที่น่ารักมาก แล้วก็ฉลาด ทักทายในยามเช้าๆ สดชื่น เด็กเป็นเด็กที่แบบว่าเด็กน่ารัก พูดอะไรก็น่ารักเนาะ เด็กที่ฉลาด ก็ขอบคุณนะคะ วันนี้ทักทายหลายนาทีแล้วก็ ขอ พักแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็กลับมาพูดคุยกันใหม่นะคะ เดี๋ยวถ้าพักเที่ยงว่างก็จะแวะมาคุยกับเพื่อนๆอีกรอบนึงนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ support กันมาด้วยดี ตลอดมานะคะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆทุกคน